ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
It's all about humanity.
Welcome to my crew จิมรุเฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ ในที่สุดนะครับผมที่ผมไม่ได้ทำข่าวเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift ไปซะนานนะครับผมในที่สุดก็ได้กลับมาทำแล้วนะครับผมซึ่งการกลับมาครั้งนี้นะครับผมผมก็นำข่าวที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมาอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือตอนนี้นะครับผมเป็นข่าวการเปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนั่นก็คือ patch ของ สองจุดหนึ่ง นะครับผมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ซึ่ง patch นี้นะครับผมเป็นการปล่อยข้อมูลออกมานะครับผมว่าจะมีระบบอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมผู้พัฒนาทาง Riot เองนะครับผมได้ทำการกล่าวคำนำไว้นะครับผมว่าตอนนี้นะครับผมพวกเราเนี่ยพยายามที่จะทำอะไรให้มันแตกต่างไปนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือพวกเราเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นแอบมองแอบดูนะครับสำหรับ patch ต่อไปนั่นคือ patch สองจุดหนึ่ง ซึ่งจะมีผลตั้งแต่เดือนกุมภานะครับผมจนกว่าจะถึงเดือนมีนาโดยคอนเทนต์ทั้งหมดนี้นะครับผมจะอยู่ใน patch ของ สองจุดหนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจะเป็นชื่อตามคือ patch สองจุดหนึ่ง เอ patch สองจุดหนึ่ง บี patch สองจุดหนึ่ง ซี นะครับแล้วก็จะมีการปรับตัว balance นะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ bug ต่างๆ และก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับผมก็ขออนุญาตโฆษณาฝากร้านกันหน่อยนิดนึงนะครับนั่นคือแฟนเพจของ Coser Shop นะครับผมรับเติมเงินมือถือทุกเกมนะครับถูกดีเติมง่ายว่องไวเติมที่นี่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Coser Shop นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดไปเติมแล้วอย่าลืมบอกนะครับผมว่ามาจากช่อง Jinzwaru นะครับทางร้านเองก็ได้ลูกค้าเพิ่มคุณเองก็ได้เติมในราคาที่ถูกลงและตัวผมเองนะครับผมก็ยังได้เครดิตในการได้รับสปอนเซอร์ไปอีกนะครับผมก็ยังไงก็ขออนุญาตฝากร้านตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปเติมที่ Coser Shop กันด้วยนะครับมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับและก่อนที่จะเริ่มนะครับผมก็ขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าฟีเจอร์ทั้งหมดที่เพิ่มมาในนี้ยังไม่ครอบคลุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีการเพิ่มเติมหรือว่าลดลงไปในอนาคตใน patch หน้านี้ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่า patch หน้านี้นะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์จะมีอะไรกันบ้างข้อมูลนี้นะครับจะเป็นเฉพาะของเดือนกุมภาและมีนาจะแบ่งเป็นสอง part ด้วยกันนะจ๊ะทีนี้เรามาดูกันครับผมว่าเดือนกุมภานี้เราจะมีระบบอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับเดือนกุมภานะครับผมจะถูกเพิ่มเข้ามาโดยระบบ Replay and Spectator Mode นะครับนั่นคือระบบที่เราเนี่ยจะสามารถมีการเปิด Replay ได้นะครับผมจะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถไปดูย้อนหลังได้ว่าการเล่นของศัตรูเป็นยังไงบ้างการเล่นของเราเป็นยังไงบ้างนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับรวมถึงระบบ Spectator นะครับหรือที่เรารู้กันนะครับผมในระบบการดูเพื่อนร่วมทีมนะครับผมซึ่งระบบนี้สำหรับผมเป็นระบบที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะถ้าเกิดระบบนี้มานะครับนั่นหมายความว่าระบบ e-sport ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเองก็ตามกำลังจะมาแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีระบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้อย่างเต็มที่นะครับต้องมีตัวการ capture อะไรต่างๆวุ่นวายมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่จะมีระบบ Spectator เข้ามานะครับผมจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดทัวร์ได้รวมถึงเราสามารถไปดูได้ว่าตอนนี้เพื่อนของเรานะครับเล่นแชมเปี้ยนตัวอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าระบบ Spectator นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการกดกับเพื่อนเนี่ยก็อาจจะมีการ delay นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างห้องเองแล้วใช้โหมดของตัว Spectator ไปเนี่ยก็อาจจะไม่มี delay นะครับนั่นก็เพราะว่าจะทำให้สามารถแสดงผลแบบ real time ซึ่งจะดีมากๆสำหรับการจัดแข่งนั่นเองนะครับโดยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมจะอยู่ในบันทึกการแก้ไขหรือว่าตัว Notepad ของวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งคาดว่าวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งนะครับจะมี Notepad ใหม่ออกมานั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมก็คือกิจกรรม Luna Beast Event นะครับซึ่งกิจกรรม Luna Beast นะครับผมก็ถูกออกประกาศออกมาแล้วอย่างชัดเจนนะครับว่าจะร่วมกับเกม League of Legends ในเวอร์ชันของ พี ซี ด้วยนะครับก็คือถ้าเวอร์ชัน พี ซี มีกิจกรรมอะไรเวอร์ชันของ Wild Rift ก็จะมีไปด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องรอติดตามนะครับผมว่ากิจกรรมของตัว Luna Beast นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่คือของรางวัลเนี่ยหรือว่าตัว skin ที่ถูกปล่อยออกมานะครับผมมีอย่างชัดเจนแล้วก็คือ skin ของ Luna Beast นะครับซึ่งเกม League of Legends Wild Rift จะมี skin พิเศษเฉพาะ Miss Fortune ด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นการเปิดขายเมื่อไหร่นะครับต่อไปนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ขนลุกแล้วก็เป็นไปตามที่ทุกคนเนี่ยคาดการไว้แล้วนะครับผมซึ่งผมก็เคยทำข่าวไว้ด้วยนะนั่นคือแชมเปี้ยนใหม่นะครับสองตัวละครด้วยกันสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นั่นก็คือแชมเปี้ยนอย่าง xayah และ rakan นะครับซึ่งถูกปล่อยออกมานะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์นี้โดยถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับผมว่าตัว xayah และ rakan เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนประเภทอะไรทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้เลยนะครับผมใส่ไว้ให้อยู่ด้านขวามือบนของทุกท่าน สามารถไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะรับรองเลยครับผมว่าถ้าเกิดว่าสองตัวนี้มายังไงซะนะฮะก็เตรียมตัวครับ meta อาจจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ต่อไปนะครับผมเป็น part ที่สองนะครับนั่นก็คือเดือนมีนาคม ตัวเดือนมีนาคมนี้นะครับผมก็จะมีแชมเปี้ยนใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือแชมเปี้ยน katarina The Sinister Blade นะครับผมจะถูกปล่อยออกมาให้เราเล่นในเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นแชมเปี้ยนที่โหดมากๆนะครับผมเป็นอัตราการฆ่าที่สูงมากๆเลย และจะมี skin ใหม่ออกมานะครับนั่นก็คือ Omega Squad นะครับผมซึ่งเป็น skin ของเจ้า Teemo นั่นเอง และแน่นอนครับผมว่ามีแชมเปี้ยนใหม่มาเพิ่มอีก สาม ตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวของ Leona Diana และ pantheon นะครับซึ่ง สาม ตัวละครนี้นะครับผมจะถูกเพิ่มเข้ามาในช่วงกลางเดือนของมีนาคมนี้นะครับส่วน สาม ตัวละครนี้นะครับที่เพื่อนๆคิดว่าอยากรู้จักนะครับผมว่าเป็นตัวละครแบบไหนใช้ skill แบบไหน ลักษณะการเล่นหรือว่าตัว concept เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้นะครับงั้นก็รอติดตามได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับนั่นคือตัวของกิจกรรมของทากรนะครับผมจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนของ Path of Ascension Event นะครับเป็นกิจกรรมของหุบเขาทากรนั่นเองต้องมาดูกันนะครับผมว่ากิจกรรมนี้จะมีแชมเปี้ยนหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจนะครับและ theme skin ที่หลายคนรอคอยนะครับนั่นคือ New Skin Project นะครับผมซึ่งโจหัวออกมาอย่างชัดเจนแล้วครับผมว่าจะเป็นตัวของ zed มาอย่างแน่นอนนะครับส่วนแชมเปี้ยนตัวไหนที่จะมี skin ตรงตัวโปรเจกต์นี่อันนี้อาจจะยังไม่ทราบได้นะครับแต่ว่ามี skin ถูกปล่อยมาแล้วแน่นอนนะครับนั่นก็คือตัวของ zed และ skin จะต้องโผล่มาอีก สี่ ตัวละคร เพราะว่ามี skin ที่เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับผมว่า skin Fall ห้า นะครับนั่นก็คือมีทั้งหมด ห้า skin ด้วยกันนั่นเอง และในส่วนสุดท้ายนะครับผมจะเป็นช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับหรือว่าช่วง April ทางผู้พัฒนานะครับผมก็บอกไว้ชัดเจนว่า patch สองจุดสอง นะครับผมจะมานะครับแต่ว่าจะยังไม่มีการ spoil นั่นก็หมายความว่ารู้แค่ว่า patch ต่อไปจะมาในเดือนเมษายนนี้ แต่ว่ายังไม่รู้นะครับผมว่าจะมีแชมเปี้ยนตัวอะไรหรือว่ามี patch อะไรอัปเดตบ้างนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็เป็นตัวแชมเปี้ยนที่จะถูกเปิดตัวรวมถึงคอนเซปต์ต่างๆ ที่เป็นอีเวนต์นะครับผมแต่ที่แน่นะครับ ระบบที่ผมสนใจมากๆเลยนั่นก็คือระบบของ Replay and Spectator Mode นะครับผมเพราะระบบนี้จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นวงการแข่งขันในเกม League of Legends Wild Rift ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศอย่างมากแน่นอนนะครับใครก็จัดทัวร์ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่ายชั้นนำต่างๆ หรือว่าจะเป็นผู้เล่นกันเองเหล่า community หรือว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์อย่างผมเนี่ยก็อยากที่จะจัดดูนะครับท่านเพื่อนอยากให้มีการจัดเยอะๆนะครับผมก็รอกันได้เลยนะครับผมคิดว่าในอีกไม่นานนี้นะครับผมในเกม League of Legends Wild Rift น่าจะมีการจัดการแข่งอย่างแน่นอนครับผมรวมถึงแชมเปี้ยนใหม่นะครับผมที่เพิ่มมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับนั่นคือตัว xayah และ rakan น่าจะเป็นแชมเปี้ยนที่มาเปลี่ยน meta อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่า skill ของทั้ง สอง ตัวละครนี้จะมีการ interact หรือว่าการผสมผสานร่วมกันในเหมือนในเวอร์ชั่นของตัวของ พี ซี หรือเปล่านะครับถ้ามีการผสมกันจริงๆ ผมบอกเลยครับผมว่าเลนล่างระเบิดแน่นอนครับแต่อย่างที่ว่านะครับผมก็ต้องมารอดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือตัวละคร สอง ตัวนี้จะโหดเก่งเหมือนใน พี ซี หรือเปล่านะครับถ้าออกมาแล้ว damage ไม่มี ซี ซี น้อยอะไรแบบนี้นะครับผมก็เตรียมตัวครับร้องไห้แน่นอนนะครับแต่ก็ยังว่าเลยครับเราเชื่อใจ Riot อยู่แล้วผู้พัฒนาต้อง สองร้อย ปี ยังไงซะก็ต้องพัฒนาแชมเปี้ยนออกมาได้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็เป็น Wild Rift Patch สองจุดหนึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมส่วนเดือนมีนาคมก็มีแชมเปี้ยนมาเพิ่มอีกมากมายเลยนะครับส่วนแชมเปี้ยนที่ผมบอกไปนะครับสามตัวนั่นก็คือตัวของ Leona Diana และ pantheon นะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับแล้วอย่างที่บอกนะครับผมว่า สาม ตัวละครนี้ผมจะทำคลิปวิดีโอออกมาอย่างแน่นอนยังไงก็รอติดตามได้เลยนะครับผมว่าตัวละครทั้ง สาม ตัวนี้ลักษณะการเล่นเป็นแบบไหนคอนเซ็ปต์ของแชมเปี้ยนเหล่านี้เป็นยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับยังไงนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift แล้วเจอกันใน League of Legends Wild Rift ครับและแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไป ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับ อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับ ก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า